สวัสดีครับสำหรับหลายคนที่สงสัยว่า นีโอ แฮร์มีกี่ขนาด แล้วก็ มีขวดกี่แบบมีขนาดกี่มิลลิลิตรกันแน่ หรือมันมีแค่ขนาดเดียว หรือมันมีหลายขนาด คลิปนี้ก็จะมาสรุปนะครับว่ามันมีกี่ขนาดกันแน่ สำหรับ นีโอ แฮร์ Lotion จากบริษัทโดยตรงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือขนาดนี้นะฮะ นี่คือขนาด 120 มิลลิลิตร และมีไซส์เดียว มีขนาดเดียว มีน้ำยาสูตรเดียวเท่านั้นนะฮะ ขวดก็จะสกรีน ต้องย้ำนะครับว่าสติกเกอร์ ถ้าเป็นไอตัวโลโก้ตรงสีเขียวตรงขวดเนี้ย มันจะเป็น สกรีนติดขวดเลยนะครับ คือของแท้ ข้างหลังก็เช่นกันนะ มีขนาด 120 มิลลิลิตร และขนาดแล้วลักษณะขวดมันจะเป็นลักษณะเดียวเลยนะฮะ ไม่มีขวดใหญ่ ขวดเรียว หรือขนาดทรงอื่นๆ จะมีทรงเดียวเลย จากบริษัทโดยตรง 120 มิลลิลิตร ไซส์เดียวเลยฮะ ถ้า พี่ๆน้องๆซื้อไปแล้วมันมี ขวดเรียว ขวดหนา ขวดใหญ่ โลโก้เปลี่ยนไป หรือ มีปริมาณที่ น้อยลงหรือมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็สงสัยได้เลยว่าเป็นของปลอม เพราะของแท้มีเพียง ขนาดเดียว ไซส์เดียว น้ำยาสีเดียว ใครที่สนใจ นีโอ แฮร์ Lotion ของแท้นะฮะ ต้องสั่งกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทโดยตรงนะฮะ หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ติดต่อมาได้ทุกช่องทาง ส่งเก็บเงินปลายทางได้ครับ โดยมีโปรโมชั่นราคาสมาชิกสั่งซื้อใน LINE Official นะครับ ของแท้ ต้องเป็นไซส์นี้เท่านั้น แล้วก็มีขนาดเดียว มี รูปทรงเดียว ถ้ามันแปลกไปหรือสั่งมาแล้วมันแปลกไปจากเดิม นั่นไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าขวดทรงนี้มันมีมา หลายปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยน โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ